สวัสดีครับ
ได้ฟังแล้วข้อความตอบกลับด้วยนะคะเอาละค่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วคุณผู้ฟังค่ะที่พี่ไทยบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นชั่วโมงนะคะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวแสตมป์เนี่ยจะมาพูดคุยกับเราด้วยตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณแสตมป์ค่ะ
สวัสดีครับไทยเรดิโอสวัสดีคุณพริกไทยครับ
สวัสดีค่ะทักทายชาว Sunshine กันหน่อยค่ะพี่แสตมป์
สวัสดีครับซันชายครับไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับผมสแตมครับ
อือฮึเนาะไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะแล้วก็ซิงเกิลเนี่ยก็คือแบบว่าซิงเกิลใหม่ตอนนี้เนี่ยปล่อยแล้วก็วันนี้เนี่ยจะเอามาฝากเราด้วยนี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อือฮึตอนนี้คุณผู้ฟังเข้าไปดูได้เลยนะคะเราขึ้นสตรีมมิงแล้วเรียบร้อยนะคะที่ทางเพจ Facebook ของ Sunshine พัทยานะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะคุณเบ้นบอกว่ากรี๊ด <laughs> กรี๊ดมากอะไรเหยียบคะ <laughs> ใครเหยียบเท้าหรือเปล่า <laughs> คุณเบ้น <laughs> พี่แสตมป์ตื่นนานแล้วเนาะ
ไม่นานครับ
<laughs> มาเข้าเรื่องของเราดีกว่าซิงเกิลใหม่ที่เอามาฝากกันวันนี้ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าเจ้าอารมณ์ครับเป็นเพลงที่ผม featuring
เจ้าอารมณ์
เปาวลีครับ
featuring กับเปาวลีด้วยเลิศตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะคือตอนแรกเนี่ยฟังชื่อเพลงเจ้าอารมณ์ก็แบบ เฮ้ยต้องเป็นเพลงแบบแรงๆดุๆหรือแบบมาสายร็อกหรือเปล่านะพี่แสตมป์แต่ที่ไหนได้แล้วคือยิ่งดูแบบ
อืม
teaser MV ที่ปล่อยออกมาทีแรกเนี่ยนะคะ
ครับ
แบบว่าเฮ้ยแบบมีความแบบ มีความฆาตกรเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ติด Trend Twitter ด้วยพูดเลยนะคะว่า MV #MV เจ้าอารมณ์มันเป็นยังไงมายังไงบ้างคะสำหรับเพลงนี้ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็ทราบมาว่าพี่แสตมป์ก็ได้แต่งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองเองเหมือนเดิมด้วย
ใช่ครับ
นะคะได้ inspiration มาจากไหนคะ
ผมเป็นคนชอบเพลงลูกกรุงครับตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม
แต่ว่า
อือฮึ
ยังไม่เคยทำเพลงลูกกรุงเต็มๆสักทีอาจจะเคยทำประกอบรายการบ้างแต่เพลงของตัวเองยังไม่เคยนะครับ
อือฮึ
ก็ ได้คำว่าเจ้าอารมณ์มารู้สึกว่าเจ้าอารมณ์เนี่ย
อือฮึ
มันจะฟังรอบแรกเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนขี้โมโหคนแบบหงุดหงิดอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ พี่ไทยก็นึกว่าแบบนั้นค่ะ
ใช่ครับแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยคำว่าเจ้ามันเอามาใช้เล่นได้ครับ
อือฮึ
คือ ผมมาชอบเรียก ความรักหรือว่าอะไรต่างๆเป็นมนุษย์คนหนึ่ง แล้วก็เรารู้สึกว่าตอนที่เรากำลังตัดสินใจอะไรสักอย่างนึงเนี่ย
อือฮึ
เรามันเหมือนจะต้องคุยกับ ตัวเนี้ยอารมณ์กับเหตุผล
ค่ะ
สองตัวเนี้ยเราต้องคุยกับมันว่า
อืม ค่ะ
เราจะคุยกับใครเราจะตามใครนะครับ
อืม
เราก็เลยใช้คำว่าเจ้าอารมณ์ไอ้เจ้าอารมณ์กับเจ้าเหตุผลเนี่ย
อือฮึ
เมื่อมันต้องสู้กันเนี่ยเราจะให้ใครชนะ
อะฮะ
เพลงนี้ก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างเจ้าอารมณ์กับเจ้าเหตุผลครับก็เลยเป็นเพลงชื่อเจ้า
อืม อ๋อคือแบบว่าคำว่าเจ้าอารมณ์เนี่ยคือไม่ใช่แบบว่าเป็นคนเจ้าอารมณ์เป็นคนขี้โมโหไม่ใช่ในเนื้อหาของเพลงนี้ใช่ไหมคะแบบว่า
อืม
เจ้าอารมณ์กับเจ้าเหตุผล เราเรียกแบบว่า ไอ้เจ้า ไอ้เต้านี่แหละ อะไรแบบนั้น
ไอ้เต้าไอ้เต้าใช่
เออ ไอ้เต้า อารมณ์ประมาณนั้นใช่เปล่าคะ
ใช่
เออ แล้วก็พอเพลงนี้เนี่ยออกมาปั๊บ แล้วฟังแบบ อ้าว เสียงเปาวลีมาเฉย เสียงน้องเปาวลีอะ ศิลปินลูกทุ่งที่แบบเสียงหวาน ๆ น่ะ ไปไงมาไงคะ น้องเปาถึงมาร่วม คอลแลบ ในเพลงนี้ด้วย
ก็พอทำเพลงทรงไทยๆแบบเนี้ยผมก็คิดว่าสไตล์การร้องของตัวเองอาจจะไม่ได้เหมาะ
ค่ะ
ซะทีเดียวก็เลยคิดว่าถ้าได้อีกสักท่านหนึ่งที่
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เขาเป็นด้านนี้อยู่แล้วเป็นลูกทุ่งเป็นลูกกรุงก็ได้เป็นอะไรที่ร้องเพลง
ค่ะ
ออกแนว traditional หน่อย มาร่วมร้องก็น่าจะช่วยให้เพลงนี้มันแข็งแรงขึ้นไปอีกก็เลยลองไปถามเพื่อนดูครับว่าเอ๊ะเพลงนี้ใครมา feat ดีนะก็
อือฮึ
ไปถามครูลาครับครูลาเขาบอกว่า
ค่ะ
เออน่าจะเหมาะกับปาวลี
อ๋อ
เปิด
พี่ลุลาก็ช่วยออกไอเดียมา
แนะนำได้ครับก็เลย
อือฮึ
ได้น้องปาวลีมาร้องเพลงนี้ครับ
ค่ะ แล้วตอนแรกที่ติดต่อน้องเปาวลีไป น้องเปาวลีแบบงงเปล่า ยังไงก่อน อย่างเงี้ยเออ
โอ้เขาน่ารักมาก เขายินดีมากๆเลยครับดีใจมากเลย
ค่ะ
ดีใจมากๆ
ซึ่งเพลงออกมาแล้วเนี่ย ตกลงมัน <tsk> มันยังไง มันจะเป็นพอป ลูกกรุง หรือว่าลูกทุ่ง เขาเรียกแนวเพลงว่าอะไรอะคะ เพลงนี้สำหรับเจ้าอารมณ์
ผมว่าเป็นเพลงป๊อปนะครับแล้วก็มีกลิ่นลูกกรุงเล็กๆเท่านั้นเองครับ
อือฮึ
เพราะว่ามันจะมีบางท่อน
มันไม่ลูกทุ่งนะ มันเหมือนลูกกรุงนะคะ
ใช่ครับเป็นลูกกรุงมากกว่า
เพลงแบบเย็น ๆ เหมือนสมัยแบบพริกไทยเด็ก
ใช่
ๆ แล้วแบบแม่ฟัง อะไรอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ
ใช่ พ่อผมชอบฟังแบบผมชอบคุณจรินทร์นันทนาครชอบคุณสุเทพวงศ์คำแหงมาก
อะฮะ ค่ะ
ก็เพลงนี้ก็เป็นพยายามจะเป็นทรงนั้นแต่ก็มีท่อนบางท่อนที่เราเอาออกไปเป็นแบบ เป็นคอร์ด progression แบบเกาหลีเลยเป็นแบบ R&B เลยก็มีครับก็ไปลองผสมดูครับ
ค่ะ แล้วออกมาคือแบบละมุนน่ะ แล้วยังไงรู้ไหมคะ พริกไทยฟังแล้วแบบว่า โอ้ เพลงนี้คือแบบใช้คำได้สวยมาก มันเพราะมันเพราะด้วยแบบ
มากเลยครับ
เนื้อของเพลงอะ คำเพราะอะ คำสวยอะค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ใช่ แล้วมันก็เลยแบบ คือเพลงสมัยก่อนที่เป็นลูกกรุงเนี่ย คำเขาจะสวย คำเขาจะเพราะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยพี่แสตมป์ตั้งใจทำออกมาแบบนั้น ซึ่งฟังแล้วแบบ เออ คำสวยจังเลย มันสละสลวย อะไรอย่างเงี้ย มันมีความคล้องจองกัน อะไรแบบเนี้ย จริง ๆ ไม่ได้อวยยศ
ขอบคุณมากครับ
<chuckles> จริง ๆ และ MV ตอนนี้ปล่อยมาแล้วด้วยใช่ไหมคะพี่แสตมป์
ใช่ครับใช่ครับปล่อยมาแล้วครับ
ทำไมถึงติด แบบ Trend Twitter อะไรขนาดนั้น ได้ใครมาเล่นด้วยคะ สำหรับ MV นี้มีความพิเศษยังไงบ้าง
ได้ น้อง ครับน้องใหม่ดาวิกาแล้วก็น้องกลัฟคณาวุฒิครับ
โอ้โฮใหม่
ซึ่งโอ้โหแบบเขาโหดร้ายมากแบบเที่ยว
ดาวิแอบเข้าไปดู
แฟนเขาแบบ พลังเยอะมากครับผม
อือฮึ สวยมาก สวยมาก แล้วก็มีความแซ่บด้วยนะ ตอนแรกก็แบบว่า เออ กรุบกริบ ๆ มีความ Vintage อะไรอย่างงี้ แต่ช่วงหลังก็คือแบบแซ่บไม่ไหวจ้า แบบ <scoffs> ต้องไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคุณผู้ฟังนะคะ ต้องไปดูกัน ตอนนี้ก็ปล่อยแล้วด้วยเรียบร้อยนะคะ เห็นว่าเพิ่งตื่นตอนเนี้ย จริง ๆ แล้วแบบอยากจะให้พี่แสตมป์แบบได้ร้องสักแบบ
อ๋อได้ครับ
ท่อนหนึ่งเย็น ๆ อะไรอย่างงี้ได้ไหมอะ
ได้เลยครับ
ไหวไหมคะ เนาะ ๆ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  ปรบมือค่ะคุณผู้ฟังคะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ปรบมือจ้ะ
แค่ได้พบได้สบสายตา ได้มองใบหน้าคนคุ้นเคย เจ้าอารมณ์ เจ้าเอ๋ยก็ลอยก็เลยไปอยู่แสนไกล จำเหตุผลได้หมดทุกคำแต่มันก็ห้ามตัวเองไม่ไหว หัวใจลอยตามเจ้าไป อยู่ในอารมณ์เจ้าเอ๋ย
โอ๊ยไม่อยากให้หยุดเลยอะ
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ไม่อยากให้หยุดเลย อยากจะแบบว่าให้เล่นไปจนจบเพลงเลย แต่ว่าเวลาของเราน้อยจริงๆ อุ๊ยเล่นสดแบบ <tsk> ละมุนมาก ละมุนมากจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
คุณชานนท์บอกว่า I love the singing เพราะมากละมุนมาก
ขอบคุณ
นี่ขั้นว่าเพิ่งตื่นนะ เบาๆ แต่คือแบบเนี่ยลูกกรุงอะ ฟังแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเย็นๆ มันจะอุ่นๆน่ะ นึกถึงแบบผ้าม่านแบบปลิวๆ ที่หน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนึกประมาณนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ มารีวิวนี่ นึกถึงอะไรอยู่ก็ไม่รู้
<chuckles> <laughs> ทำไมก็เป็นผ้าม่านแบบตอนแบบ
โอเค
เช้าๆปลิวๆอยู่ที่หน้าต่างอะพี่ก็เลยจะนึกประมาณนั้นเพราะเราฟังเพลงแบบอารมณ์ลูกกรุงแล้วก็แบบเมื่อสักครู่นี้ด้วยที่พี่แสตมป์ได้ฟัง
ครับผมครับ คุณ คุณตาเปิดวิทยุอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อาใช่อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ท้ายสุดค่ะพี่แสตมป์คะมาฝากผลงานกันหน่อยแล้วก็ช่องทางการติดตามต่างๆเชิญเลยค่ะ
ก็ฝากเพลงเจ้าอารมณ์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีให้ฟังแล้วทางสตรีมมิ่งทุกแห่งเลย ก็ YouTube ก็มี MV ให้ดู แล้วก็ถ้าอยากจะฟังแบบผ่านวิทยุแบบสวยๆเลยนะ ก็ขอมาทาง Sunshine Radio พัทยานะครับ รับรองว่า
อะฮะ
ดีเจที่นี่น่ารักและเปิดให้แน่นอนครับ อันนี้ไม่ใช่การฝากนะเป็นการกดดันดีเจ
ที่สุดค่ะ <laughs> อ๋อ โดนมาเยอะแล้วเจ็บมาเยอะแล้วเนี่ยกดดันดีเจตลอดสัมภาษณ์ใครก็โดนกดดันตลอดเลยไม่กดดันคุณผู้ฟังขอกันเข้ามาก็ไม่จะไม่เปิดได้ไงถ้าเกิดคุณผู้ฟังขอเข้ามาใช่เปล่าพี่แสตมป์เออเพลงก็เพราะอาเดี๋ยวต้องรอลุ้นต่อนะคะว่าในวีกต่อไปเนี่ยจะเข้าชาร์ตของเราหรือเปล่าจะเข้าเป็น
ฝากด้วยนะครับ
New Entry หรือเปล่านะคะ
ครับผมฝากด้วยครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณด้วยนะคะพี่แสตมป์ที่วันนี้มาพูดคุยกับเราแล้วก็มาฝากซิงเกิลใหม่ของเรานะให้เราได้ฟังกันแบบต่อเนื่องให้เราได้หายคิดถึงแหละนะคะจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีไป collab แล้วก็ featuring กับศิลปินหลายๆท่านด้วยนะคะมาตอนนี้เนี่ยเป็นเพลงของตัวเองแล้วแต่ว่าได้ collab กับน้องเปาวลีด้วยนะคะกับเพลงนี้นะคะเจ้าอารมณ์นะเขาบอกว่าเป็นเพลงของคนที่ต้องทะเลาะกับเจ้าอารมณ์ตัวดีนะคะเพื่อไม่ให้กลับไปคืนดีกับคนรักคนเก่าของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะจากแสตมป์อภิวัชร์และน้องเปาวลีนะคะวันนี้ขอบคุณด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ขอบคุณนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อด้วยนะคะที่ซันชัยพัทยานะ
บ๊ายบาย ได้เลยครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บาย